ไต่ขัวไต่ขัว นี่ทุกคนไต่ขัวไปเลย บ่ฮักบ่เหรอ โยมคักแถว นี่คือวังน้ำเย็นเนาะ เราก็ได้มาฮอดแล้ว เย็นดีเลย โอ้ธรรมศาสตร์หน้าผาเนาะ น้ำนี่มันจะไหลออกจากหน้าผา เป็นบ่อ มาฮอดนี้ได้กินอายธรรมศาสตร์เนาะ
อามาลูก ฮะ อาบอกเออเอาหญ้าไว้ไหม
น้ำก็ใสอยู่เนาะทุกคนเนาะ